ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวของเนื้อหาในวันนี้เราจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวกิจกรรม Veteran เอ่อ Fortress Chapter ทู นะครับผมนะ ซึ่งเอ่อเป็นในส่วนของตัว Chapter หนึ่งเนี่ยที่ผมทำคลิปสอนไปผมรู้สึกว่าผมทำได้แย่มากนะครับผมก็ อาจจะมีหลายส่วนที่ผมพูดอาจจะไม่ดีนะครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมทำไปนี่มันเหมือนจะไม่ได้สอนอะไรเลยนี่หว่านะครับผมแต่ก็มันมีทั้งแบบว่าคนที่อาจจะแบบได้ทั้งสิ่งที่เอาไปประยุกต์ได้และบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยตกลงผมสอนอะไรไปกันแน่ เพราะฉะนั้นผมในวันนี้ Chapter ทู ผมจะไม่พูดนอกเรื่องประเด็นใดๆต่างๆเลยในเรื่องของอุปกรณ์นินจาผมก็จะพูดเฉพาะในส่วนของตัวกิจกรรมทั้งเท่านั้นนะครับผม <coughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาสอนจริงๆ ผมจะมาสอนคุณทุกอย่างเกี่ยวกับการเล่นตัวของ Veteran Chapter ทู นะครับผม ซึ่งตัวละคร target หลักของเราจะมีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับผมสำหรับการเล่นตัวของ Veteran Chapter ทู นะครับผม อ่ะสำหรับตัวละครตัวที่ หนึ่ง ก็คือตัวของอาชูรานะครับผมซึ่งเป็นตัวละครหลักของกิจกรรมรอบนี้นะครับผมซึ่งก็คือเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าอ่า top หนึ่งเลยในการใช้ในการเล่นจบของกิจกรรมตัวนี้นะครับผมนะ ตัวละครตัวที่ สอง ก็คือตัวของอินดรานะครับผมตัวเป็นตัวบังคับนะครับผมก็เป็นตัวละครสาย damage นะครับผมแล้วก็ตัวที่สามนะครับผมก็คือตัวของนารุโตะอ่าอยู่ในเอ่ยร่าง Six Path Saint Mode หก วิถีร่างแรกกิจกรรมฉลองครบรอบ สอง ปี Anniversary กับซาสึเกะร่างรินเนะชาริงกันนะครับผม ฉลองครบรอบ สอง ปี Anniversary เหมือนกันมาพร้อมกับนารุโตะนะครับผมก็ทั้ง สอง ตัวนะครับผมเป็นตัวละครบังคับเหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ไม่บังคับ ตัวไหนก็ได้ในเกมนี้ ตัวละครทุกตัวในเกมนี้คือตัวที่ ห้าสำหรับคุณ เพราะมันคือตัวละครที่โหดที่สุดใน ไอ ดี คุณไม่ว่าจะเป็นโตไฟนอล เกไฟนอล โบรุโต คาวากิ มาดาระฮาชิรามะ อะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันโหดที่สุดใน ไอ ดี คุณ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่สมมุติคุณเป็นมือใหม่ใช่ไหมครับผมคำถามคือกิจกรรมนี้ผมมือใหม่จะผ่านได้ยังไง มือใหม่ผ่านได้อยู่ สอง กรณีครับหนึ่งก็คือคุณมีตัวที่โหดอยู่ สอง ตัวนะครับผมก็คือตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งอ่ะเอาไว้เคลียร์ stage ที่ หนึ่ง จนถึง แปด กับอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือคุณมีอาชูล่าเป็นตัวที่โหดที่สุดใน ไอ ดี คุณ นั่นก็เพียงพอขอแค่อาชูล่าเป็นตัวเดียวที่โหดที่สุดใน ไอ ดี คุณเพียงพอแล้วครับผมสำหรับการผ่าน Veteran Chapter ทู นี้นะครับผมเหมือนกับตัวของ Chapter หนึ่ง ขอแค่มาดาระคุณโหดสุดใน ไอ ดี มันก็เพียงพอสำหรับการใช้มาดาระในการผ่านอ่ะทีนี้มันยังไงกันแน่ ตัวของกิจกรรม Veteran Chapter ทู นะครับผมความสามารถของด่านในบอสรอบนี้มันมีอะไรบ้าง มันก็จะคล้ายกับด่านแรกแหละ แต่มันจะมีข้อบังคับเยอะกว่านะครับผมอ่ะหนึ่งก็คือเรากดไปที่ตัวของ Stage Info เลยนะผมเอาที่สูงสุดเลยนะ ก็จะมีตัวของหนึ่งก็คือ ตัวของหมาหินตัวนี้เอาไว้เพิ่มคูเอา cooldown skill นะผมแบบอ่าหยุดถาวรก็คือเอาง่ายคือ skill เราจะหยุดชะงักการ cooldown ไปเลย สมมุติว่า skill ผม cooldown สามวิใช่ไหมถ้าเกิดผมเข้าไปในห้องที่มีไอ้รูปปั้นตัวนี้นะครับผม cooldown skill ผมมันจะหยุดทำงานนะผมและ skill ผมก็จะใช้งานไม่ได้จนกว่าผมจะไปตีไอ้นี่นะครับผมกับอันที่สองก็คือตัวของเสาในการล้างสถานะนะครับผมนะเป็นตัวที่จะสามารถล้าง buff สถานะทุกอย่างของเราออกได้ที่เป็น buff ผลบวกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ recover เอช พี ซี พี movement speed ลด cooldown skill รวมไปถึง เอ ที เค หรือเกราะนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่มันจะไม่ล้างออกก็คือตัวของ buff กันสถานะเป็นสิ่งเดียวที่มันยังคงเหลือไว้ให้นะผมมันใจดีอยู่นะ นะครับผมอันนี้ก็คือ สอง สิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณต้องจำไว้นะครับผมกับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นสิ่งที่ทำให้เราปวดหัวมาก แต่ว่ามันก็จะพังง่ายอยู่เหมือนกันก็คือตัวของไอเทวรูปตัวนี้มันจะเพิ่มในส่วนของ buff อมตะชั่วขณะนะผมให้กับตัวของอ่าผมไม่แน่ใจนะว่าตัวดำหรือว่าตัวไอตัวหมาจิ้งจอกหรือตัวนี้ เอ่อผมขอโทษจริงๆ ผมไม่ชัวร์ว่าตกลงไอตัวนี้หรือเปล่า แต่มันจะมีตัวนี้น่าจะเป็นล้าง buff มั้งแต่ว่าอ่ามันจะมีบางตัวที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นรูปปั้นหมาจิ้งจอกเก้าหางอันนั้นนะเพิ่มอมตะให้ทุก สาม หรือ สี่ วิ ส่วนตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพิ่มอมตะให้หรือเปล่าต้องขอโทษด้วยกันนะ แต่ง่ายคือคุณก็ต้องพังมันอยู่ดีนะครับผมตัวของด่านที่ เก้า นะครับผมกับด่านที่ สิบ เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือของกันบ้านก็จะเหมือนกันนะครับด่านเหมือนกันเนาะด่านที่ แปด นะผมกับด่านที่ เจ็ด นั้นผมอุปกรณ์การบ้านก็จะเหมือนกันนะครับผมก็จะหลักๆก็คือตัวของเสาล้าง buff อันนี้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวของพวกกันใบนะครับผมแล้วก็ stage ที่ เจ็ด นะผมก็จะเหมือนกับตัว stage ที่ แปด ด่านจะเหมือนกันนะครับผมก็เป็นในสองตัวเสาล้าง buff แล้วก็อิทาจินะครับผมแล้วก็ด่านก็จะเหมือนกันเนาะส่วน stage ที่ หก นะครับผมไล่จะไปถึง stage ที่ หนึ่งนะครับผมตัวของด่านจะคล้ายๆกันนะผมนะเอาไปว่าด่านที่ หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะง่ายๆอยู่นะครับผมแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ สี่ stage ที่ สี่ ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นรุ่น สามอะไรครั้งนี้ละอ่ะสี่ ห้านะครับผมอ่ะหกแล้วก็ stage ที่ เจ็ด ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น ทีนี้นะครับผมเรา เอาเรื่องตัวละครก่อนไปเรื่องด่าน เราเอาเรื่องตัวละครก่อน เรื่องด่านเนี่ยมันไม่อะไรมากมายเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมเราแค่เน้นทำลายล้างใช่ไหมเรื่องตัวละครเนี่ยนะครับผมเอาเป็นว่าการที่คุณจะผ่านตัวของ Veteran Chapter สองเนี่ยมีอยู่ สอง อย่างคือ เอาง่ายๆหลักๆนะผมถ้าเกิดคุณอยากเคลียร์ถึง stage ที่ สิบอาชูล่าคุณต้องปั้นจนโหดนะครับผมในระดับที่เรียกได้ว่าสูง มากๆนะครับผมหนึ่งคือ skill คุณต้องเป็นเซตนี้เท่านั้นนะครับผมก็คือ Recover เอช พี ซี พี โดยเป็น buff เขียวนะครับผมแล้วก็ลบ cooldown skill ต้องอัพเป็นเวลแปดตัว skill พายุนะครับผมอัพเวลแปดเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ skill หมอกเวลแปดเท่านั้นเพิ่ม buff กันสถานะและอมตะทั้งทีมนะครับผมแล้วก็ ulti นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากเคลียร์จบแบบง่ายๆ ไม่ดันทุลัง ถ้าเกิดว่าคุณเอาแค่แบบแค่ผ่านเฉยๆอะ ulti เวลหนึ่งก็ผ่านได้ครับผมแต่ถ้าเกิดคุณอยากเอาแบบ complete แบบว่าผ่านเวลาด้วย ก็แนะนำว่า ulti อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเวลสามต้องเวลสามขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมเพื่อให้ cooldown skill เนี่ยมันค่อนข้างที่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง อย่างน้อยก็คือต้องใช้ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับผมทีนี้นะครับผมตัวของ status ล่ะ เน้นที่ เอ ที เค อย่างเดียว เราไม่ต้องกลัวว่าเลือดเราจะลดแค่ไหน เราไม่ต้องกลัวว่าจักระจะหายไปแค่ไหน ขอ เอ ที เค หรือ damage มากพอที่ว่าคุณจะมีใช้ในการจบบอสหรือการเคลียร์มอนแบบไวๆนะครับผม เพื่อพายุคุณเนี่ยมันรวบมอนปุ๊บเนี่ยมันจะได้ทำ damage แบบต่อเนื่องได้ แล้วมันก็จะได้มอนตายง่ายๆ แบบที่เราสบายๆโดยที่ไม่ต้องเป็นไล่วิ่งตบมันนะผมก็คือ ให้คุณเข้าห้องไปเนี่ยกดพายุปุ๊บมอนก็จะหายไปเลยนะผมนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ดี และแน่นอนมันสำคัญต่ออย่างคือตัวคูณ บอสในการกันตัวของ Veteran เนี่ยมันจะต้านสถานะทุกอย่างใบช็อตมึนงงช้า overtime ทุกอย่าง และคือตัวละครในรอบนี้ตัวละครที่มี overtime นะครับผมก็ไม่มีเหมือนกันในส่วนของตัวเกโตแต่ว่ามันก็จะมีเพียงแค่ตัวของอาชูราใช่ไหมที่เป็น skill ไฟปลดกับดักที่เหมือนจะมี overtime มา แต่ว่าตัวคูณมันก็ไม่ใช่ตัวหลักที่เราจะมาเล่น ซึ่งเราก็ต้องเน้นที่ เอ ที เค ของอาชูราอยู่ดีนะครับผมก็คือเพื่อให้มันสามารถที่จะตีปกติได้แรง ตัวของอ่าอินดราตัวของโตเกไฟนอลสามตัวนี้เราควรทำอะไรกับมัน เราไม่ต้องทำอะไรครับผม ตัวของโตกับเกสองตัวนี้บอกเลยครับว่าคุณเอาไปแค่ ulti พอ และ skill คุณเอาออกให้หมดครับผม ถ้าเกิดเป็นในกรณีที่คุณปั้นไอ้สองตัวนี้นะอ่าก็ต้องทำเหมือนเดิมอยู่ดีก็คือเอา skill ออกให้หมดครับผม เอา skill สองตัวนี้ออกให้หมด ต่อให้คุณจะปั้นสุดบอร์ดสองก็เอาออกให้หมด แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เลือดมันเยอะพอที่มันจะสามารถรอดจนไปถึงห้องสุดท้ายโดยที่ไม่โดนตีตายก่อน เพราะบางทีมันอาจจะมีจังหวะที่เราไม่สามารถกด buff ให้มันรอดได้นะผม แล้วก็ต้องทำยังไงก็ได้อัดเลือดมันสัก ห้าหมื่น up นะครับผมไม่ก็ถ้าเกิดคุณ up บอร์ดสุดเนี่ยมันจะเลือดเยอะอยู่แล้วแหละ แต่นี่ผมอ่ะเอายืมอุปกรณ์นินจามาจากเกตไฟนอลก่อน ของโตผมก็ไปยืมจากมาดาระมาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้มันแบบสามารถที่จะอยู่ได้ เพื่อที่จะเอาตัวของของรางวัล เพราะว่ามันบังคับว่าต้องไม่มีใครตายถึงจะได้ของรางวัลนะครับผม ทีนี้ตัวของอินดราเหมือนกันก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ปั้นนะครับผมคุณก็อัดแค่เลือดมันอ่ะยืมอุปกรณ์ใครมาก็ได้ใส่ผ้าคาดหน้าผากก็ได้ให้เลือดมันเยอะๆหน่อยเพื่อให้มันจะรอดได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีของผมเนี่ยผมปั้นจนสุดบอร์ดสองแล้วแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือผมทำกันใบ้กันช็อตให้มันนะครับผมแต่ทีนี้คือถ้าเกิดเอา skill ไปนะผมคุณเอาเป็น ulti ulti เจ็ดดาว แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้บังคับนะครับผมตัวของ skill นี่เรียกได้ว่าแทบจะไม่จำเป็นเพราะว่าเราเน้นให้มันตีปกติอย่างเดียว เราเป็นตัวที่คอยเคลียร์มอนตัวเดียวในทีมนะครับผมส่วนตัวที่เหลือคือมีหน้าที่ไว้คอยตีบอสส่วนตัวอาชูล่าตัวนี้นะผมมันมีหน้าที่อยู่สองอย่างที่ผมเอาไปเนี่ย หนึ่งก็คือ อินดราผมขอโทษที่ผมเรียกชื่อผิดสามสองนะผมคืออินดราเนี่ย skill สายฟ้ามันล้าง buff ศัตรูได้นะอันนี้คือส่วนที่หนึ่งละอ่า skill ไฟก็คอยช่วยให้มันเป็นอมตะได้เผื่อจะมี overtime ให้แบบติดให้บอสด้วยนะครับผมแต่ว่าบอสรอบนี้มันก็มีทั้งแบบว่าเอ้ยการล้าง buff เราเหมือนกันผลักเรา คือเอาง่ายคือ stage ที่เก้า สิบนะผมหรืออาจจะแปด เจ็ดด้วยมันเหมือนกันนะคือตัวบอสยากของแปดกับเจ็ดเนี่ยมันน่าจะอยู่ห้องสุดท้ายส่วนบอสของด่านที่โหดที่สุดก็คือเก้ากับสิบเนี่ยตัวที่โหดสุดเลยจริงๆก็คือตัวอาชูล่าด่านแรกครับผมเพราะพายุมันเนี่ยโคตรกินเวลานะผมนะมันไม่ได้ยากอะไรหรอกมันเสียเวลาเพราะอาชูอาชูล่ามันปล่อยพายุเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนที่ช่วยด้วยเหมือนกันนะ อ่ะทีนี้ก็คืออ่ะสมมุติในกรณีนี้ครับผมของผมเป็น skill ไปสองอันเพราะอะไร เพราะว่าผมต้องการให้อินดาเนี่ยมันมีช่วงจังหวะที่ skill เป็น cooldown ปุ๊บมันจะได้ตีปกติใส่บอสได้ด้วยนะครับผมอ่ะพออินดามันตีปกติปุ๊บมันก็จะได้ทำ damage ได้เพิ่มใช่ไหมอ่ะหรือไม่ก็คือถ้าเกิดคุณไม่มี skill ก็ไม่เป็นไรแต่ขอเหมือนเดิมนะก็คือให้เหมือนกับโตเกะคุณต้องมีเลือดพอให้มันรอดไปถึงห้องสุดท้ายได้ทีนี้อาชูรา เอ ที เค ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับผมขอ สี่หมื่น up บวกบวกนะครับผม สี่หมื่น เท่าไหร่ก็ช่างนะครับผมแต่ต้อง สี่หมื่น บวกเท่านั้นนะครับผมไม่งั้น เอ ที เค คุณไม่ไม่แรงพอนะครับผมเพื่อที่ถ้าเกิด เอ ที เค คุณ สี่หมื่น บวกเนี่ยบวกกับ buff ตัวของ buff heal ตัวนี้นะครับผมที่จะมีบวก เอ ที เค ด้วย แล้วก็ตัวของ ulti นะผมรวมแล้วก็คืออาชูราคุณจะตีปกติประมาณแสนถึงแสนห้าได้นะครับถ้าเกิดว่าติด cri ด้วยหน่อยนะเนื้อก็น่าจะแสน up นะผมก็คือจะได้ตีบอสแรงๆหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติด cri แล้วก็ไม่ได้กด buff นะผมมันก็จะตีปกติแค่ประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่นนะครับผมนั่นคือสิ่งที่เราใช้ในการตีบอส อันนี้ก็คือพื้นฐานนะ แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติเป็น stage ที่หนึ่งจนถึงแปดนะผมย้ำว่าหนึ่งถึงแปดนะ ถ้าคุณมีตัวโหดแค่ตัวเดียวใน ไอ ดี อย่างที่ผมบอกคือโต Final หรือเกต Final ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นมาดาระหรือจะเป็นตัวอะไรก็ได้เพราะว่าหนึ่งถึงแปดไม่จำกัดตัวละครว่าจะเล่นตัวไหนก็ได้ในเกมนะผมแต่ว่า เก้าสิบ บังคับว่าเป็นอาชูร่าแต่ในกรณีนี้ที่ผมบอกคือถ้าเกิดอาชูร่าของคุณเป็นตัวที่โหดที่สุดใน ไอ ดี อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับอาชูร่าคุณสามารถเคลียร์ได้ตั้งแต่ stage ที่หนึ่งยันจนสิบเลยนะครับผม ทีนี้นะครับผมเราเข้าใจแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีอาชูร่าโหดที่สุดแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงครับผมอาชูร่าคุณสามารถใช้เคลียร์ได้หมดตั้งแต่ stage ที่หนึ่งจนถึงสิบนะผมไม่ว่าจะคะแนนเท่าไหร่ก็ตามนะครับผมเคลียร์ได้หมดนะอ่ะทีนี้นะผมวิธีการเทคนิคในการเล่นให้ผ่าน มันจะน่ารำคาญตรงพวกเสาใช่ไหมแบบว่าเอ้ยเสาดูด ซี พี เสา เอช พี อะไรพวกนี้เนี่ยมันคือหน้าที่ของเราทำไมคำถามคืออาชูร่าต้องเป็นตัวนำเป็นตัวหลัก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือหมาหินตัวนี้มันจะทำให้ cooldown skill เราหยุดชะงักใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นอาชูร่ามีในส่วนของการทำให้ cooldown skill เราไม่มีผล cooldown ก็คือเอาง่ายคือ skill จะไม่มี cooldown ครับผมสองก็คือตัวของไอตัวเสาลดล้าง buff เนี่ยครับผมนะมันจะทำให้ buff cooldown skill ของอาชูร่าหายไป ตรงนี้แหละที่เราต้องจัดการด้วยตัวเองนะครับผมซึ่งมันก็มีวิธีการอยู่และห้องที่มันมีไอเสาเนี่ยครับผมมันก็มีอยู่แค่สองห้องหลักๆ ก็คือห้องสองของอาอาชูร่าห้องแรกนะครับกับห้องของซาติเกะนะครับผมโอเค ทีนี้ผมจะพาเล่นนะผมแบบจัดเต็มเลย ผมจะพาไปเล่นเลยตั้งแต่แบบว่าเข้าห้องไปจนนู่นนี่นั่นเลยนะครับผม มาของที่ผมเอามาก็ตามที่ผมกดให้ดูเมื่อกี้นี้ผมก็คือผมยัด เอ ที เค อาชูล่าให้มันคือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ทุกอย่างเหมือนผมก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องไปหาการ์ดเทพๆนี่นั่น ขอแค่ทำไงได้ให้อาชูล่า เอ ที เค มัน สี่หมื่น ขึ้นไปนะผมแล้วก็ ulti สักเวลสาม up นะถ้าเกิดคุณอยากได้ complete หรือไม่ก็คือขอให้ ulti เวลหนึ่งก็ได้อ่าเปิดมาห้องแรกนะผมมันจะมีตัวของเทวรูปกับจะมีในส่วนของตัวหมาหินใช่ไหมแต่อาชูล่ามี buff ในส่วนของการล้าง cooldown skill ออกเพราะฉะนั้นห้องนี้จะไม่มีผล แต่จะมีข้อเสียคืออาชูร่าในห้องนี้มันสามารถล้าง buff เราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการชะงักมันก่อน เริ่มแรกมาผมเราเพิ่ม buff เพิ่มการสถานะ แล้วเราก็ทำการปล่อยพายุเข้าไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยไปทางอาชูร่าอีกทีนึง แล้วก็ ulti ครับผมเพื่อเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวเรา ทีนี้กดอมตะสักสองครั้งนะครับผมหลังจากนั้นก็หาลู่ทางเดินไปเลย อ่าทีนี้ไปหาอาชูล่าคอยพยายามกด skill นี้ไว้ผมเพื่อให้เรารอดด้วยแล้วให้เพื่อนเรารอดทีนี้พายุเป็นตัวสำคัญทำให้อาชูล่ามันโดนผลักไปแล้วก็ตีปกติ ตีปกติ แล้วก็อย่าลืมคอยกดพายุอมตะรัวๆผมเพื่อที่เราเนี่ยไม่โดนล้าง buff นะครับผม เนี่ยเห็นไหมมันปล่อยพายุมาได้เหมือนกันนะครับผมเราก็ต้องคอยพายุใส่รัวๆเหมือนกันนะครับผม และที่ผมบอกคือเมื่อเอาตัวของการตีปกติออกเพื่อนในทีมเราก็จะสามารถตีปกติได้แรงนะครับผมหรือไม่ก็คือมันจะเน้นที่ตีปกติมาเทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือเผื่อคุณไม่รู้กันและผมก็เคยบอกไปมากแล้วว่าตัวละครเก่าๆในเกมส่วนใหญ่มันจะตีปกติระยะไกลมากนะครับผมอาชูล่ากับอินดาสามารถตีปกติทะลุกำแพงได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเริ่มมาเปิด buff ก่อนการสถานะ นะครับผมพายุสัก สามสี่ ครั้งแล้วผมหลังจากนั้นคุณเดินไปที่เสา เห็นไหม ผมตีทะลุได้ครับผมอ่าจากนั้นการสถานะ เราคอยอมตะให้เพื่อนรัวๆเลยห้องนี้เป็นห้องของอินดาผมนะแล้วก็ ulti ไป เรื่องหมอกเนี่ยอันนี้มันจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับผมไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรามีการสถานะอยู่แล้วเราคือต้องห่วงความรอดของเพื่อนแล้วก็รอดของตัวเราด้วยนะครับผมนั่นคือหลัก และอินดามันก็สามารถล้าง buff เราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับผมอย่าลืมคอยอมตะแล้วก็พายุด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่ายืนตีอย่างเดียว เฮ้ยผมจะนั่นไงนั่นไงโดนละโดนละ เกผมไปละ <laughs> ผมพลาดเองเมื่อกี้นี้ผมโดนอะไรไม่รู้อ่ะช่องนี้ก็กด skill พายุอย่างเดียวนะครับผมเพื่อที่จะรวบมอนนะเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยห้องนี้นะผมห้องนี้ง่ายมากห้องนี้เหมือนกันนะผมก็คือรวบมอน เฮ้ย โอ้โห อ่ะทีนี้ห้องเกะนะครับผมก็เหมือนกันกดฮิล แล้วก็พายุรัวๆเลยเพราะว่าห้องนี้มันจะมีตัวเสาล้าง buff เราเดินอ้อม อ้อมมาทางเกะกด skill หนึ่งทีนะครับผม แล้วก็ตีเสากด heal และ ถ้าอันนี้ผม ulti ผิดนะครับผมคือผมควร ulti ulti ผมควรจะเก็บไว้ให้ห้องนารูโตะคือห้องถัดไป อย่าให้เกะได้เดินนะครับผมไม่งั้นก็คือเราจะลำบาก อ่ะ และห้องสุดท้ายครับผมก็จะเป็นในกรณีเดียวกันนะครับผมกับตัวของห้องของอินดาก็คือมันจะมีตัวของเสา cooldown อย่างเดียวนะครับผมเอ้ยห้องของอาชูล่าสิก็คือมีแค่เสา รูปปั้น <laughs> พูดผิด รูปปั้น cooldown นะครับผมอ่าแล้วก็แค่เคลียร์มอนนะครับผมแล้วก็เคลียร์โตนะครับผมมันก็จะประมาณนี้เองทำนองนี้นะครับผมแต่คือผมก็สอนไปด้วยไงมันก็เลยจบไม่ได้อ่ะอันนี้คือมันมีประมาณนี้เองผมก็แค่หนึ่งคืออาชูล่าเนี่ยมันตีระยะไกลได้นะครับผมคุณก็ต้องกะจังหวะการปล่อย skill ด้วยนะเออปล่อยขัดตัวนู้นก่อนดูดมอนก่อนอ่าแล้วก็แบบว่ารวบศัตรูปุ๊บแล้วก็คอยขัดศัตรูด้วยอย่าให้อมตะเราห่างหายแล้วก็อย่าลืมกดพายุบ่อยๆเพื่อให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะ skill สวนกลับมาได้อันนี้คือตัวของ stage สิบทีนี้คืออย่างที่ผมบอกคือถ้าเกิดคุณมีอาชูล่านะครับผมถ้าอาชูล่าคุณมันโหดสุด คุณไม่ต้องกลัวอะไรครับผมมันสามารถผ่านได้ทุก stage อันนี้คือ stage ที่ห้าอ่ะมา เพราะว่าเอ้ย stage ที่สิบมันเป็นสูงสุดแล้วไงมันไม่มีอันไหนยากกว่าสิบแล้วนะผม ต่อให้ตัว stage ที่แปดเนี่ยมันจะเขียนตัว power ไว้ว่า สี่แสนก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่ากับตัวของสิบอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูรอบหน้า อ่ะ เนี่ยคอยอมตะไปเห็นไหมครับ บีตายง่ายกว่า ตัวของอินดาอีกอาชูล่าอีกเออเรียกชื่อสลับกันไปกันมาอ่าห้องนี้มีเสาล้าง buff ผมแล้วก็ ไปจัดการ เนี่ยอย่าอย่าพลาดอย่าพลาด skill นะต้องต้องต้องแม่นจริงๆนะผมต้องแม่นด้วยนะอย่าแบบว่าเผลอตัวบ่อยนะ เออมองหน้าจอแบบนี้มีแต่ควันมีแต่ฝุ่น อาจจะโดนแสงสีฟ้าทำลายแนะนำแว่นออฟตัสรุ่นซีโร่มีเลนส์ในการกรองแสงสีฟ้าเขาไม่ได้จ่ายใช้โคเบเดเฟอร์หรือ เอช อาร์ เค ก็ได้เพราะเขา เป็น คนที่ออฟตัสสปอนเซอร์ ไม่ใช่เรา ที่จริงอาชูล่าผม ulti มีผลเพียงแค่เพิ่ม buff เอ ที เค ให้กับเราเป็นหลักนะผมนะ ตอนที่เราไปใช้ตีบอสเนี่ยมันไม่ได้เข้าแรงขนาดนั้น เราเน้นที่ตีปกติ มันเพิ่ม เอ ที เค มันเพิ่มนู่นนี่นั่นให้กับเพื่อนของเรา เพื่อนเราก็จะตีบอสแรงขึ้นนั่นคือส่วนที่สำคัญ ส่วนเรามีหน้าที่คอยขัดบอสให้มันอยู่เฉยๆเพื่อให้เพื่อนเราจะได้ตีง่ายๆ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะผมหรือมันก็คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถผ่านได้ง่าย และนี่ก็คือทั้งหมดของการเล่นตัวของ Veteran Chapter ทู ถ้าเกิดอาชูล่าคุณโหดที่สุดนะครับผม คุณไม่ต้องกลัวทุก chapter คุณผ่านได้หมดนะครับผม เอ้ยขอทุก stage คุณผ่านได้หมดสำหรับตัวของ chapter ทู นะ ส่วน chapter ทรี เนี่ยผมเดาว่าคงจะเป็นโตไลท์กับเกตชาโดนะครับเพราะมันจะเป็นตัวต่อจากตัวของ สองจุดห้า ปี เพราะมันจะเป็นตัว สาม ปีใช่ไหมล่ะ ก็เดาว่าน่าจะทำนองนั้นนะครับผม อ่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของตัว Veteran Chapter Chapter ทู นะครับผม ก็ลองไปประยุกต์และก็ปรับใช้ดูเอาแล้วกันนะผมนะ ตัวของ stage ที่ แปด เนี่ย ถ้าที่ผมลองดูนะ รู้สึกเหมือนว่าเลือดมันจะเยอะกว่าตัวของ stage ที่ สิบ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ของหวานคุณก็ต้องกินของขมก่อนนะก็คือ เจ็ด กับ แปด ตัวของ เจ็ด เนี่ยเลือดเท่าไหร่เอ่ย เลือดสี่ล้านสองนะครับผม ส่วนตัวของ แปด เนี่ย อันเนี้ย อันนี้โหดจริงนะครับผม แล้วก็คือห้าล้านหก ก็ถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็เอาเป็นตัว damage จริงๆดีกว่านะครับผม เพราะว่าอาชูรากับตัวอินดาเนี่ยมันเป็นตัวบังคับของตัว เก้า กับ สิบ มันออกแบบด่านมาเพื่อให้เป็นอาชูรากับอินดาโดยเฉพาะอยู่แล้วครับผม ด่านที่ เจ็ด กับ แปด เนี่ย อันนี้ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะครับผม ด่านเจ็ดเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่หรอกบอสไม่ได้ถึกมากครับผมสี่ล้านสองเนี่ยแต่ว่าด่านแปดนี่สิแต่ละตัวเนี่ยเลือดห้าล้านหกนะครับผมมันเยอะกว่าตัวของ stage ที่เก้ากับสิบอีกเพราะฉะนั้นก็แนะนำอย่างที่ผมบอกก็คือตัวละครตัวที่ห้าใน ไอ ดี ของคุณก็คือตัวที่โหดที่สุดไม่ว่าจะเป็นโต final หรือเกต final ก็งัดมันออกมาใช้ซะผมเกมนี้นะผมส่วนใหญ่คือถ้าเกิดคุณ ulti เวลสูงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำอะไรได้เยอะอยู่แล้วครับผมไม่ต้องกลัวหรอกนะครับก็เอามาใช้ซะอย่าเก็บให้ฝุ่นมันเกาะนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านไม่ได้จริงๆก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องไปดันทุรังขนาดต้องเอาให้ได้นะผมผมคิดว่ามัน มันไม่ใช่อะไรที่จะต้องทุ่มเทระดับที่ต้องเอาให้มันได้นะครับผมมันไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะสำหรับอุปกรณ์ห้าดาวหกดาวของประจำตัวเนี่ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือถ้าเกิดว่าคุณจะทุ่มเทแบบ ulti เวลสูงๆเอาทรัพยากรใน ไอ ดี คุณมาอย่างนั้นอ่ะผมว่าถ้าเกิดสมมุตินะคุณน่ะแลกตัวของอุปกรณ์นินจาหกดาวของตัว <laughs> กดมันไม่ไปสักทีอ่ะไอตัวเนี่ยเนี่ย แค่คุณกด Exchange นะผมแล้วก็แลกอุปกรณ์นินจาหกดาวไอ้ทั่วพวกนี้มาผมมันก็มีค่าพอๆกับอุปกรณ์นินจาหกดาวประจำตัวแล้วครับผมแทบจะเรียกได้ว่า status ใกล้เคียงกันเลยนอกจากว่าจะนอกเหนือจะเป็นอุปกรณ์นินจาหกดาวของปีนี้นะ status มันโกงจริงครับผม เอ ที เค สามพันสองร้อย บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ดูเป็นเคสเคสเป็นกรณีไปนะครับผมก็ลองไปยุกปรับใช้ดูหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าและสวัสดีไปเสือนะครับบ๊ายบาย